สวัสดีครับ Magpie Talk สาลิกามาคุย EP สิบห้า กับผมออฟชัยนนท์ครับ วันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆมาพูดคุยกันเรื่องของการซื้อขายตัวผู้เล่นครับ มีแต่ข่าวลือรายวันครับ คนนั้นทีคนนี้ทีนะครับ แต่ว่าทำไมถึงยังไม่มีใครมาชูเสื้อนิวคาสเซิลจริงๆสักที เพื่อนๆคิดว่าเพราะอะไรครับ แฟนนิวคาสเซิลรอได้ไหม วันนี้มาคุยกันหน่อยครับ วันนี้เราจะมากางเหตุผลว่าทำไมตลาดซื้อขายรอบนี้ครับ หลายคนก็คาดการณ์กันว่าทีมเศรษฐีใหม่อย่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลเนี่ยจะต้องทุ่มซื้อผู้เล่นแบบแหลกลานใช้เงินเป็นหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านปอนด์ร้อยล้านยูโรนะครับ แต่เวลาผ่านไปกลับเงียบกริบครับ ได้แต่มองตาปริบๆ เห็นทีมอื่นเสริมที เห็นทีมอื่นชูเสื้อที วันแล้ววันเล่าครับ เราได้มาเพียงคนเดียวก็คือแมตต์ทาร์เก็ตแบ็กซ้ายจากแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นตัวยืมมาตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยชวนเพื่อนๆมาคุย มีเหตุผลมาประกอบแบบนี้ครับ ข้อที่หนึ่งครับต้องยอมรับว่าตอนนี้นิวคาสเซิลไม่ใช่ทีมใหญ่ และไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแม้แต่รายการเดียวนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ไป ยูโรปาลีกไม่ได้ไป ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ไม่ได้ไปครับ แรงดึงดูดตรงนี้ย่อมน้อยกว่าทีมใหญ่ๆทีมอื่นแน่นอนครับ คล้ายๆกับกรณีของแมนซิตี้ตอนที่ถูกชีคมันซูแล้วก็กลุ่มทุนอาบูดาบีเนี่ยเทคโอเวอร์สมัยแรกๆนะครับ พวกเขาก็ได้นักเตะไม่มาก แล้วนักเตะที่มาก็ไม่ใช่ระดับท็อประดับ A class สักเท่าไหร่นะครับถ้าจำกันได้เนี่ยโรบินโญ่น่าจะดังสุดแล้วในตอนนั้นครับ สามสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ มีมิดฟิลด์บราซิลอย่างเอลาโน่ กองหลังชาวอาร์เจนตินอย่างปาโบซาบาเลต้า กองหน้าดาวรุ่งเอกวาดอร์อย่างฟิลิเป้ไซเซโด หลังจากนั้น ก็ทยอยตามกันมาครับ เวนบริดจ์ กองหลังสัญชาติอังกฤษ เครกเบลลามี่ กองหน้าความเร็วสูงสัญชาติเวลส์ ไนเจอร์ยองครับ มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ และผู้รักษาประตูจากนิวคาสเซิลซึ่งเป็นประตูระดับตำนานอย่างเชกิฟเวนเห็นไหมครับว่ากว่าที่พวกเขาเนี่ยจะได้นักเตะระดับท็อปมาเสริมทีมก็ต้องใช้เวลา แล้วนักเตะที่เข้ามาในช่วงแรกก็ไม่ใช่ระดับท็อปที่ชนิดที่ว่าย้ายมาแล้วฮือฮาไปซะทุกคน กว่าที่พวกเขาจะดึงนักเตะระดับโลกกุนซือระดับโลกอย่างเป๊ปกัวเดียล่ามาได้ใช้เวลาอยู่หลายปีครับ ซึ่งสถานการณ์ในวงการฟุตบอลในเวลานั้นตอนที่ซิตี้เทคโอเวอร์กับนิวคาสเซิลในเวลานี้โลกฟุตบอลก็เปลี่ยนไปมากครับ ข้อที่สองครับตลาดการซื้อขายนักเตะที่โคตรจะดุเดือดครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ทุกอย่างในปีนี้โควิด สิบเก้า มันคลี่คลายแล้ว ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติครับ แถมปีนี้อย่าลืมนะ เรามีฟุตบอลโลกที่กาตาร์เนี่ยมาแทรกปลายปี ทำให้ตลาดนักเตะและการเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนั้นเร็วขึ้นกว่าเดิม บวกกับการที่เราจะซื้อนักเตะที่จะมายกระดับทีมแน่นอนแล้วครับ ต้องเป็นนักเตะระดับ B บวกหรือ A อ่ะหรืออย่างน้อยๆก็ B ลบหรือก็ต้องเป็นดาวรุ่ง wonderkid ที่พร้อมจะเจิดจรัสในวันข้างหน้า ซึ่งการจะไปซื้อนักเตะเหล่านี้ เราต้องแย่งกับทีมใหญ่ครับ เราคงไม่ได้ไปแย่งกับทีมระดับ B หรือ C เหมือนแต่ก่อน เราก็ต้องไปแย่งกับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับ ดูนักเตะแต่ละคนที่เรามีข่าวสิครับ ทีมอื่นๆที่อยากได้ เปแอสเช บ้างล่ะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แมนยู อาร์เซนอล สเปอร์ ลิเวอร์พูล เห็นไหมฮะ นี่เราแย่งกับใครอยู่ครับ แต่ละทีมนี่เขาเป็น big name แต่ละทีมนี่ได้ไปเล่นบอลยุโรปกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์ตรงนี้ไม่ง่ายสำหรับนิวคาสเซิลครับ หลายๆดีลก็เลยอาจจะต้องยืดเยื้อพอสมควรครับ ข้อที่สามครับ แม้ว่าเจ้าของทีมของเราจะรวยมากๆๆๆๆๆๆๆก็จริงนะฮะ แต่ก็ไม่สามารถทุ่มเงินแบบบ้าเลือดได้ครับ เพราะกฎการเงินที่เข้มข้นขึ้นในตอนนี้ทำให้นิวคาสเซิลนั้นต้องสร้างรายได้ได้มากพอด้วยเช่นกันครับ เงินจากสปอนเซอร์ต่างๆ รายรับที่จะเข้ามาทีมจะใช้เงินได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ของทีมด้วย ดังนั้นการจะเสริมทัพให้แข็งแกร่งในหลายๆตำแหน่ง เพราะเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ทีมงานของสโมสรเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเสริมแค่หนึ่งตัวสองตัวหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งแล้วครับ แต่น่าจะคิดจะเสริมหลายตำแหน่ง เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีให้รอบคอบให้พลาดน้อยที่สุดว่าจำนวนเม็ดเงินที่ลงไปมันจะคุ้มค่าและได้รับผลตอบแทนที่ดีจริงๆครับ เหตุผลข้อที่สี่ครับ การมาของแดนแอชเวิร์ธครับ ซึ่งย้ายมาจากไบรตันมาเป็นผอ.กีฬาสโมสรของนิวคาสเซิลครับ อย่าลืมนะครับว่าแอชเวิร์ธนั้นโดดเด่นในเรื่องของการปั้นนักเตะดาวรุ่งปั้นเด็กครับ และเขาเป็นคนวางรากฐาน ดี เอ็น เอ ฟุตบอลทีมชาติอังกฤษ จนในที่สุดแล้วฟุตบอลระดับเยาวชนของอังกฤษนั้นยอดเยี่ยมมากครับ ขึ้นไปเป็นแชมป์โลกในรุ่น ยู สิบเจ็ด ขึ้นไปเป็นแชมป์โลกในรุ่น ยู ยี่สิบ ครับดูทรงแล้วก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับว่าทำไมนิวคาสเซิลในช่วงหลังถึงมีข่าวกับบรรดาผู้เล่นนักเตะดาวรุ่งซะเยอะ หลากหลายคนเหลือเกินครับ น่าจะเป็นการวางเป้าหมายในระยะยาวมากกว่านะครับ และอย่าลืมอีกหนึ่งเรื่องสำคัญครับกฎ homegrown นั่นเองครับ นั่นทำให้เราก็ต้อง balance จำนวนผู้เล่นสัญชาติอังกฤษในทีมให้พอเหมาะพอดีด้วย เหตุผลข้อที่ห้าครับผู้เล่นที่มีอยู่เดิมไม่ใช่ขี้เหร่ไปซะทุกคนครับคุณผู้ชมครับการจะรื้อออกยกทีมแล้วสร้างทีมใหม่แบบในเกม Football Manager หรือว่าแบบใน ฟีฟ่า นั้นมันทำไม่ได้หรอกครับในชีวิตจริง นักเตะหลายคนยังพอที่จะเป็นแกนหลักให้กับทีมได้ รวมไปถึงนักเตะที่เพิ่งเสริมทัพเข้ามาในช่วงมกราคมครับ ยกตัวอย่างเช่น คีแรนทริปเปียร์ก็ต้องเป็นหลักในแดนหลังนะรวมไปถึงแดนเบิร์นด้วยที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับ มิดฟิลด์ครับ บรูโน่ กิมาไรส์ก็ต้องเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง เกมรุกครับ อลังแซงแม็กซิแมง คาลัมวิลสัน ยังไงก็คงยังใช้ได้อยู่ในตำแหน่งเกมรุก ผู้รักษาประตูอย่างมาร์ตินดูบราฟกาเองก็ไม่ได้ขี้เหร่ไปสักเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นจะโละยกทีมแล้วซื้อมาใหม่ทั้งหมด อันนี้คงเป็นไปไม่ได้ครับ และนี่คือ ห้า เหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้สำหรับนิวคาสเซิลแล้วมันไม่ง่ายเลยนะครับ เราต้องแย่งชิงกับหลายทีมเหลือเกินนะครับ และการจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่ ด้วยจำนวนเงินที่มีอยู่อย่างมหาศาลก็จริงนะครับ แต่ด้วยเหตุผลที่ผมได้ว่าไป เราต้องรอลุ้นกันต่อครับว่าสุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลจะได้ผู้เล่นมาเสริมทัพมากน้อยขนาดไหนและผู้เล่นเหล่านั้นจะเป็นใครคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับจนถึงวันนี้วินาทีนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับเรามีข่าวกับนักเตะรายวันเยอะมากนะครับไล่เรียงไปแบบไวๆนะครับสเวนบอตแมนครับกองหลังชาวดัชมุซาเดียบี้ปีกฝรั่งเศสฮูโกอิกิติเก้กองหน้าฝรั่งเศสที่มีอิริกไบยี่ครับกองหลังแมนยูด้วยนิกโป๊ปดีเนเลเซนครับผู้รักษาประตูสัญชาติอังกฤษก็มีข่าวกับเรานาธานคอลลินส์ครับกองหลังดาวรุ่งจากเบอร์ลี่รวมไปถึงมายังไงก็ไม่รู้ครับโจวานนี่ซิเมโอเน่ครับกองหน้าของเวโรนาตอแกนาซาปีกของดอร์ทมุนด์นี่ครับนี่จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับและยังไม่รวมอีกมากมายก่ายกองนะครับรออย่างเดียวครับได้แต่รอครับไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าชูเสื้อขึ้นมาทีปั๊บอาจจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆสาลิกาดงก็เป็นไปได้ครับส่วนที่มีข่าวย้ายออกจากนิวตอนนี้ที่มาแรงนะครับนั่นก็คือสตีฟบรูซครับจ้องจะดึงผู้เล่นเก่าที่เขาเคยคุมครับอย่างดไวท์เกลคีรันคลาร์กรวมไปถึงผู้เล่นดาวรุ่งพุ่งแรงของนิวคาสเซิลอย่างเอเลียตแอนเดอร์สันด้วยครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้ายังไม่มีการชูเสื้อก็ยังเชื่อถือไม่ได้ครับรอประกาศทางการจากสโมสรเพียงเท่านั้นครับเพื่อนๆล่ะครับเห็นด้วยกับผมหรือว่าเห็นต่างกับผมแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับไม่จำกัดเลยครับทั้ง Facebook และ YouTube Magpie Talk สาลิกามาคุยถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ